อีฉันจะยังไม่ลงตัวนี้นะคะจริงๆหลายคนก่อนแต่งหน้าจะลงตัวนี้ใช่ไหมคะลงสเปรย์เพื่อที่ว่าแป้งมันจะติดหรืออะไรแต่อีฉันนะคะเอาไว้หลังจากแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะมันจะอยู่ถึงเย็นถึงค่ำเลย แป้งก่อนเลย อย่าบ่นมากอย่าคิดเยอะนะคะเออของมันดีนะมันจะแตกก็ช่างมันเถอะเพราะว่ามันไม่มีซิลิโคนคุณเอาเป็นว่าหน้าจะได้ไม่ต้องพังไม่ต้องยับโอเคไหมนะอีแป้งแตกยากๆอะค่ะมันอัดซิลิโคนให้คุณนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นนี่มันแตกง่ายไปเถอะดูนะทีนี้ แป้งใหม่วิ้งวิ้งนะคะจะมีตัวนี้ปิดเห็นไหมคะแล้วกระจกอะค่ะคุณแกะติ๊กเกอร์ออกนะคะพับพับมีสองแบบนะคะเป็นพับแบบมีหูแบบนี้กับไม่มีหูนะคะแล้วแต่ว่าคุณจะได้แบบไหนเลยนะคะ วิธีการแต่งหน้าของดิฉันนะคะหลายคนไม่เชื่อว่าแต่งหน้าทำผมเองเวลาไปงานต่างๆแต่งหน้าทำผมเองค่ะเราจะเริ่มจากแป้งวิธีการนะคะคุณอันนี้แป้งครูมันแตกเนาะอ่ะครูก็จะ เอาพับอะค่ะอย่างนี้นะคะอ่า เสร็จแล้วค่ะดูนะคะมาทีนี้ ปึ้ง ปึ้งปึ้งอืม เมื่อกี้ตบแป้งทีเดียวนะคะเห็นไหมอืม ฟิง เอาฝั่งที่ไม่ต้องดำมาก เห็นไหมคะมาแล้วค่ะสีน้ำตาลส้มมาแล้วค่ะเอา แม่เจ้า อะไรจะสวยปานนั้น มาแบบว่าอุ้ยสูงต่ำดำขาวนะคะตามาตามา อันกลางนะคะตาเอ้ยเริ่มแล้ว จมูกค่ะจมูกต้องดำหน่อย จมูกมา จมูก ตบไปค่ะเพื่อไม่ให้จมูกหลอกมาก เพื่อ ดูนะคะดูนะคิ้วมาค่ะ อยากให้คิ้วยาวก็ไหลเข้าไปนิดนึง ใช้อันนี้ค่ะ ใช้แปรงค่ะ เพื่อไม่ให้มันมนนะคะ อย่างนี้นะคะเอาแป้งมาลากๆเอาอย่างนี้ เพื่อไม่ให้มันหลอกนะคะ ตาเรียบร้อย ตาล่างมาเรียบร้อย ลิปมา เป็นไงคะลิปมา นี่คือยังไม่ได้ใส่ขนนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะกับการแต่งหน้าของอีชันนะคะคุณจริงๆแล้วเสร็จเร็วกว่านี้แต่อันนี้มือสั่นไม่ใช่มือสั้นมือสั่นนะคะมือสั่นเพราะว่าต้องแต่งโชว์นะคะปกติเดี๋ยวขออนุญาตใส่ขนตาหนานะคะนี่คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะสามารถไปได้เลยแต่อย่างที่บอกค่ะ ขนต้องมานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะการแต่งหน้าถ้าสมมุติว่าคุณอ่ะเอ๊ะมันฉ่ำไปหรือว่าเฮ้ยมันดูแบบว่าเจิดไปไหมมันดูแจ่มไปไหมอะไรอย่างนี้คุณใช้แป้งตลับใช้แป้งอันเดิมอะค่ะตบไปเลยค่ะนะคะเพื่อไม่ให้มันแจ่มเพื่อไม่ให้หน้าเรามันแจ่มมากนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมก็ติดนะคะ ขออนุญาตบังนิดนึงเดี๋ยวมือสั่นนะคะ ไปฉันมาแล้วหนึ่งข้างคุณคะมาอีกข้างค่ะ เป็นไงคะ เคล็ดลับการแต่งหน้าของชนิตาแดงวิชัยใช้เวลาไปเท่าไหร่คะพูดด้วยเหมาหมอยด้วยค่ะจะแบบไม่มีการปัดเพิ่มไม่มีการทำอะไรเพิ่มค่ะเรียวๆแบบนี้มาทีนี้เรามาดูผม แต่วันนี้จะใส่นะคะอ่ะมาจะใส่ให้ดู เสียบเข้าไปนะคะเสียบเข้าไปเราก็หากิ๊บดำค่ะมาติดเหมือนที่ครูติดไปงาน อ่ะสวยไหม เนี่ยค่ะ สวยไหมนะคะ ออกงานได้ยังคะ